สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านแล้วก็ผู้แนะนำการลงทุนนะคะ IC แล้วก็ Marketing ทุกท่านด้วย เป็นที่สงสัยแล้วก็สอบถามกันมาเยอะมากเกี่ยวกับขั้นตอนการบังคับปิดสัญญาภายในวัน หรือเรียกว่า intraday Forced นะคะ intraday Forced เนี่ยมันมีขั้นตอนเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เพราะว่าดูในภาพอินโฟกราฟิกก็ตามหรืออ่านตัวอักษรก็ยังไม่เข้าใจกันนะคะ มีผลบังคับใช้ 2 กรกฎาคมนี้ที่จะถึงเนี่ยค่ะ มาดูอันดับแรกก่อนเราต้องเข้าใจว่า trigger ในการที่จะ force ได้นั้นคือมูลค่าสินทรัพย์รวมในพอร์ตหรือว่า equity หรือ equity balance แล้วแต่โปรแกรมซื้อขายเนี่ยต้องน้อยกว่าระดับ intraday forced margin ถ้า EB น้อยกว่า intraday forced margin ณขณะใดก็ตามแบบของเดิมก็คือเมื่อต่ำกว่าแล้ว ต้องเติมเงินกลับไปให้เต็มอย่างน้อยที่สุดถึง MM หรือ maintenance margin เป็นอย่างน้อยนะคะ ภายใน 1 ชั่วโมง โดยส่วนใหญ่แล้วแต่ละโบรกเกอร์ก็จะให้เวลาประมาณ 30 นาที กับนักลงทุนเพื่อจะเติมเงินหรือเลือกปิดสถานะได้ภายใน 30 นาที ถ้าไม่ทำโบรกเกอร์จะทำในช่วงเวลาที่เหลืออีก 30 นาทีนั่นเอง ซึ่งที่ผ่านมาแล้วต้องเข้าใจกฎเกณฑ์ว่าไม่ใช่เป็นกฎเกณฑ์ของกลตนะคะ เรื่องของการ force แต่เป็นการตกลงกันของชมรมผู้ประกอบธุรกิจสัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือเรียกว่า FI Club เหตุผลที่ต้องมีการตกลงแบบนี้เพราะว่าลดทอนความเสี่ยงของนักลงทุนรายย่อยที่อาจจะเกิดปัญหาในช่วงภาวะตลาด panic ไม่ว่าจะขึ้นแรงหรือลงแรงก็ตาม และมีผลเสียจนทำให้เงินเกือบจะหมด เคยวางไว้ 100%อาจจะเหลือต่ำกว่า 30%แล้วในช่วงเวลาขณะใดขณะหนึ่งนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันบอกไม่ได้ค่ะว่าณโดน trigger ที่ต่ำกว่า Force Margin Level เนี่ยนับไป 1 ชั่วโมง เกิดโดนไป 5 นาทีแล้วหลุด หรือโดนไป 15 นาทีแล้วพ้น หรือโดนไปเกือบเกือบจะชั่วโมงแล้ว แล้วไม่โดนแล้วกลายเป็นตลาดพลิกกลับไปด้านใดด้านหนึ่งที่ทำให้เป็นผลดีกับพอร์ตนักลงทุน อย่างเนี้ยจะ force ได้ไหมและ force อย่างไร เพื่อแก้ปัญหาจุดนี้เท่านั้นเลยนะคะ เท่านั้นจึงมีการตกลงกันใหม่ มีรูปแบบอย่างไรมาดูในภาพนี้กันนะคะ อันดับแรกเราไม่สนใจละว่าการถูก force เนี่ยจะโดนช่วงเวลาไหนและหลุดอย่างไร ดูแค่ว่าณ cut off time ก็คือดูณเวลาที่ปิดภาคเช้าก็คือเที่ยงครึ่ง มียอดที่ต้องถูก intraday force account ใดบ้าง ท่านใดบ้าง หลังจากนั้นให้โอกาสเติมเงิน หรือเลือกที่จะปิดสัญญาก็ได้จนถึงบ่าย 3:55 ของวันนั้นๆนะคะ มันยังคงเป็น intraday force อยู่ดีนะคะ แล้วเวลาที่เหลืออีก 1 ชั่วโมงก่อนตลาดจะปิดสำหรับ Product ปกติก็คือ 4:55 ก็คือภายใน 1 ชั่วโมงที่เหลือตรงนี้ ถ้าไม่ทำอะไรก่อนหน้าบ่าย 3:55 ตรงนี้จะเป็นเวลาของโบรกเกอร์นั้นๆที่ให้บริการอยู่คือมีโอกาสที่จะบังคับปิดสัญญา เพื่อให้เงินกลับมาที่ MM เป็นอย่างน้อย หรือจนกว่าพอร์ตนั้นจะล้างหมดนะคะ นี่คือเหตุผลที่ 1 แล้วถ้ามาโดนช่วงบ่ายบ้าง มาโดนช่วงบ่ายนะคะ ถ้ามาโดนช่วงบ่ายก็จะเข้าเกณฑ์อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ call Call margin ทำไมต้องเขียน 2 อัน เพราะว่าถ้าเกิดเงินหลักประกันต่ำกว่า FM นะคะ ก็เท่ากับว่าต่ำกว่า MM ด้วย เพราะฉะนั้นการที่โดนเรื่อง force ในสิ้นเย็นณสิ้นเย็นของวันที่ T ก็จะถูกในกรณี call ไปด้วยเลย เพราะฉะนั้นในวันรุ่งขึ้น ถ้าเป็นกรณี call margin ปกตินั้น เติมเงินได้ถึงบ่าย3แต่ด้วยความที่เป็นการ ผิดทางจนทำให้เงินเนี่ยเหลือไม่ได้ต่ำกว่าแค่ MM แต่ต่ำกว่าถึง FM EB น้อยกว่า FM นะคะทำให้ในวันรุ่งขึ้นเมื่อ cut off time วันที่ T ลูกค้ามีวิธีการเติมเงินจนถึง MM หรือปิดสถานะบางส่วนก็ได้ จนถึงเวลา 11โมง30 นาที ก็ยังเหลือช่วงเช้าอีก 1 ชั่วโมงเพื่อให้โบรกเกอร์บังคับปิดสถานะลูกค้าในพอร์ตนั้นได้อยู่นะคะ แต่เมื่อเกิดแบบนี้แล้ว ถามว่าถ้าปิดสถานะก็ตามหรือเติมเงินก็ตามถึงแค่ MM เป็นอย่างน้อย กลไกการถูกเรียกหลักประกันเพิ่มจากการ call นะคะจาก margin call ยังคงดำเนินไปถึงบ่าย3เหมือนเดิม เหมือนเกณฑ์เรื่อง call ปกตินะคะ เรียกหลักประกันปกติเลย สิ่งที่เกิดขึ้นมีความแตกต่างแค่แทนที่โดน 10โมงครึ่ง 11โมงหลุดทำยังไงต่อ โดน 11โมงเที่ยงหลุดทำยังไงต่อ ไม่ต้องแล้วคราวนี้คือดูเป็นช่วงเวลามี cut off time ให้เพื่อให้ back office แล้วก็ผู้แนะนำการลงทุนตอบโจทย์ลูกค้าได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ส่วนช่วงเวลาที่โบรกเกอร์ force ได้หรือไม่ มันยังคงมีความเสี่ยงนะคะ ถามว่าทำไมต้องมีความเสี่ยง เพราะเราไม่รู้ว่าจะปิดสถานะได้หรือเปล่า เกิดภาวะตลาดไม่มีvolume เลย อันนั้นก็เป็นความเสี่ยงตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ท่านสามารถเลือกปฏิบัติได้เอง ท่านควรทำค่ะ จะเติมเงินก็ได้ปิดสถานะในช่วงเวลายังมีโอกาสก็ได้ เพราะไปปล่อยให้โบรกเกอร์ทำในช่วงที่เหลือเนี่ยอาจจะใช้ราคา market หรือไม่เหลือเลย ไม่เหลือราคาให้จับคู่ได้ ความเสี่ยงยังอยู่กับนักลงทุนนะคะ ยังไงก็ตามข้อสงสัยใน TFEX ยังคงติดตามการอธิบายจากณภัทรได้ทั้งใน YouTube Channel แล้วก็ facebook.com/nabhat.b นะคะ วันนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน ติดตามได้ในอินโฟกราฟิกต่างๆด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ไม่กล้าคุยกับณภัทรตรงๆ ไม่เป็นไรนะ ติดตามในคลิปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ